หกราศีสุดปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่มีราศีไหนบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ เรามาพบกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งนะฮะอ่าใครชอบเสียงชอบลุ้นนะครับก็ขยับเข้ามาฟังพี่หมอเลยนะครับจะมีทีเด็ดนะเอาไปวิเคราะห์เอาไปวางแผนเอาเป็นแนวทางนะครับเน้นย้ำนะครับการวิเคราะห์พยากรณ์นะครับในวันนี้นะครับเป็นการ พยากรณ์แบบภาพรวมนะรวมแบบรวมมากๆเลยนะไม่ได้เจาะจงใครนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูไว้นะครับเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับหรือดูไว้เพื่อเป็นทิศทางนะเพื่อจะเรียกได้ว่าแสวงหาโชคลาภไงอ่านะครับอันนี้นะฮะเราก็มาเข้าเรื่องในเรื่องของการทำนายโดยใช้อาศัยนะครับวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับมีทั้งหมดครับหกราศีครับที่ลีดรายชื่อมาครับมีราศีไหนบ้างราศีแรกครับนะฮะได้แก่ราศีพิจิกครับ ดวงของคนราศีพิจิกนะครับในช่วงกลางเดือนคือวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเรียกได้ว่าครับดวงดาวครับมีลุ้นในเรื่องของโชคลาภนะฮะเพราะดาวโชคลาภครับ ที่เป็นดาวที่เกี่ยวข้องคนราศีพิจิกโดยตรงครับก็คือดาวพุธนะจากโคจรครับร่วมกับดาวพฤหัสบดีครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงินและดาวเสี่ยงโชคของคนราศีพิจิกนะครับแบบตรงไปตรงมาเลย นะครับเรียกได้ว่าครับคุณจะมีโอกาสแล้วนะที่จะในเรื่องของนะฮะการ ชิงโชคลุ้นรางวัลในโอกาสต่างๆนะครับอยู่ในเรือนพันธุครับพันธุนี่แปลความหมายตรงไปตรงมาชัดเจนครับคือสถานที่นะฮะก็เช่นบ้านรถ นะครับที่อยู่อาศัยคอนโดโฉนดที่ดินนะครับนี่แหละครับที่จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีทรัพย์เพิ่มขึ้นนะครับใครก็ตามครับที่ค้าที่ขายที่นะครับเป็นตัวแทนในหน้าคนกลางในช่วงนี้กับคนพิจิกก็จะมีโอกาสที่จะมีผลในเรื่องของโชคลาภโอกาสรายได้เข้ามาแบบปังๆกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนะฮะเออนะครับก็ลองไปดูครับบ้านเลขที่นะครับโฉนดที่ดินนะเลขที่โฉนดที่ดินทะเบียนรถครับนะฮะแต่เน้นย้ำนะฮะคำว่าเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวพฤหัสบดีครับแปลว่าใหม่นะเพราะฉะนั้น รถป้ายแดง บ้านป้ายแดง <laughs> นะครับอะไรที่เป็นใหม่ๆนะครับโฟกัสหน่อยนะเออทำให้คุณลุ้นมีโอกาสแห่งการเสี่ยงโชคกันเลยทีเดียวครับนะครับถ้าตัวเป็นตัวบุคคลครับพันธุเนี่ยฮะก็หมายถึง พ่อแม่ของคนราศีพิจิกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ดูอายุนะครับปีพศเกิดเออหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเช่น เลขบัตรประชาชน เลขเบอร์โทรศัพท์ของท่านเนี่ยจะให้โชคให้ลาภ หาโอกาสครับไปเสริมดวงนะเขาเรียกว่าเคาะเคาะสนิมหน่อยให้กระตุ้นโชคหน่อยนะฮะนะครับพันธุเนี่ยครับ แปลความหมายคือที่ดิน นะครับไหว้เจ้าที่ก็ได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเนอะข้อสองไหว้พระแม่ธรณีครับเพื่อเสริมความเฮงไงครับได้แก่ราศีกุมครับคนราศีกุมครับดวงชะตาครับจะมีข่าวดีฮะโดยเฉพาะเรื่อง โชคลาภนะครับและโอกาสความสำเร็จกำลังจะมาเยือนของคนกุมอีกหนึ่งครั้งครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนใหญ่นะในเรื่องของดวงดาวนะครับแต่เดือนนี้ครับก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของโชคลาภเพราะดาวพุธครับดาวตัวแทนแห่งการเสี่ยงโชคคือดาวเจ้าเรือนปุตตะนี่แหละฮะโคจรครับมาทับราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมร่วมแทนการเงินและโชคลาภนะฮะเพราะฉะนั้นนะคนกุมเนี่ยนะมีโอกาสมากๆเลยนะฮะในเรื่องของการเสี่ยง เสี่ยงโชค จับฉลากนะฮะ การลุ้นรางวัลใหญ่ นี่นะแต่ว่าครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย นั่นแสดงเห็นว่าครับสื่อนำโชคของคุณน่ะจะเป็นเกี่ยวข้องกับถ้าเป็นบุคคลก็เป็นเด็กนะครับอายุน้อยกว่าหรือเป็นชาวต่างชาติเลยนะลูกกำพร้าก็ได้เพราะว่ามีคำว่ามรณะอ่านะฮะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้ถ้าเขามีปัญหาในเรื่องของชีวิตเช่นพ่อแม่แยกทางหรือเป็นลูกกำพร้าหรือเป็นชาวต่างประเทศอ่าแล้วก็ขอดูวันเดือนปีเกิดอายุของเขานะครับจะเป็นตัวนำพาให้เกิดโชคลาภดีๆนะครับผมหรือใครมีบุตรนะครับ ก็ดูซิบุตรของท่าน ก็ได้นะแต่ให้ดีถ้ามีบุตรบุญธรรมยิ่งดีเลยนะฮะจะเสริมดวงโชคลาภแต่ไม่มีไม่เป็นไรก็ดูบุตรของท่านนั่นแหละนะครับนะฮะก็จะมีโอกาสที่จะ เหนี่ยวนำเรื่องโชคลาภมาให้ นะจะหาโอกาสครับไปเสริมดวงนะ ปุตตะมรณะเนี่ยแปลว่าบ้านเด็กที่มีปัญหาก็ทำบุญเกี่ยวกับเด็กพิการเด็กที่เขาเรียกว่าอะไรนะบ้านเมตตาบ้านปานีอะไรประมาณนี้นะนะครับหรือสถานที่ ส่งเสริม การศึกษาเด็ก นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะคือความหมายที่ได้เสริมความเฮงกันนะครับต่อไปครับนะ ราศีสิงห์ครับ คนสิงห์นี่นะครับ กำลังกลับมาแล้ว <laughs> นี่นะครับอย่างที่ผ่านมานี่นะครับ ก็เฉียดไปเฉียดมานะครับ ขาดขาดเลขหนึ่ง เกินเลขหนึ่งหรือบางคนนี่ไม่ได้เล่นเลยก็คือเสียดาย นะครับเคยเล่นทุกงวดตามมาทุกงวดงวดนี้ไม่เล่นแต่งวดนี้ครับเป็นดวงชะตาที่จะมีโอกาสที่จะมีแจ็คพอตเซอร์ไพรส์ในเรื่องของ ลาภเรื่องของโชค นะครับผมเพราะดาวพุธครับดาวตัวแทนการเงินและโชคลาภโคจรเข้าในเรือนปัตตนินะเล็งคนราศี สิงห์เลยนะครับเรียกได้ว่า มีโอกาสที่จะสำเร็จแต่ว่าโชคลาภเนี่ยเป็นโชคลาภจากคนอื่นไม่ใช่ตัวเองนะคุณจะได้จากคนอื่นนะคนอื่นในที่นี้หมายถึงแฟนคู่ครองคนรักนะฮะใครเป็นโสดอยู่ก็ไม่ต้องกังวลนะคุณจะได้โชคจากคนคุณที่คุณรักนะฮะเพื่อนรักนะฮะหรือคนใกล้ชิด พี่น้องที่คุณรักอย่างนั้นแหละครับจะให้โชคให้ลาภคุณก็ไปดูนะครับในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับตัวของคนบุคคลนั้นหรือให้เขาหยิบจับซื้อให้ก็ได้นะอ่านะหยิบจับซื้อ จะได้เสริมโชคลาภให้คุณ นะครับในช่วง เดือน มีนาคมคือวันที่สิบหกนี้ นะครับผมอันนี้นะฮะแล้วก็ครับ ดวงของคนราศีสิงห์เนี่ยนะครับหาโอกาสครับไปเสริมดวงเสริมความปังถวายครับของอะไรที่เป็นคู่นะเช่นนะฮะเทียนคู่นะครับแล้วก็เติมความสว่างไปด้วย อันนี้แหละครับจะเสริมความเฮงความปัง นะครับให้คนราศีสิงห์ไปเติมน้ำมันตะเกียงเสริมความสว่าง นะครับได้แก่ราศีธนูครับนะคนธนูนี่ยัง มาแบบต่อเนื่องนะ <laughs> นะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างสลับกันไปแต่ว่าเดือนนี้ก็ยังเป็นคิวหรือเป็นโอกาสของคุณอีกแล้วนะครับที่จะ หยิบนำ โชคลาภหยิบจับอะไรก็เฮงๆปังๆนะครับเพราะดาวตัวแทนโชคลาภครับคือดาวศุกร์ยังโคจรอยู่ในเรือนการเงิน เงินทองจะเกิดโชคลาภจะเกิดงอกเงยช่วงนี้คนราศี ธนูไป เอาเงินเนี่ยครับไปลงทุนไปวางที่ไหนก็จะเกิดการงอกเงยแต่ต้องมีความรู้นะเท่าดาวพฤหัสเนี่ย <laughs> แปลว่าความรู้ไม่ใช่ว่าไปแบบเรียกได้ว่า เอาไปตายเอาดาบหน้าหรือไปลุ้นอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้การเงินของคนราศีธนูเข้าขั้นดีมากๆนะโดยเฉพาะเรื่องของการเสี่ยงโชคการจับฉลากการลุ้นรางวัลใหญ่ๆนำโชคนะครับหรือตัวเลขนำโชคมาจากอะไรครับกระดุมพระแปลว่าเงินไงเงินก็คือเจอจากบัญชี book bank ลองดูตัวเลขท้ายสามตัว book bank นะฮะธนาคารที่ทำให้คุณมีลุ้นในเรื่องของโชคลาภนะครับ มีสามธนาคารครับเพราะมีดาวเสาร์ดาวอังคารและดาวศุกร์ดาวเสาร์ครับตัวแทนธนาคารสีม่วง ดาวอังคารครับตัวแทนธนาคารสีชมพูและดาวศุกร์ครับตัวแทนธนาคารสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ลองไปดูเองนะกันว่าใครมีเลขบัญชีสามธนาคารนี้แล้วก็ดูเลขตัวท้ายนั่นแหละหาโอกาสครับไปทำบุญนะเรียกว่า เรียกว่าเร่งลาภนะคนราศีธนูนี่ครับดาวศุกร์เด่นนะ นะครับดาวศุกร์นี่แล้วก็ดาวอังคารดาวดาวเสาร์เนี่ยไปไหว้พระปรางหน้าปกนะครับแล้วก็ไปทำเรียกว่าบุญลงทานเสริมดวงนะครับแล้วก็ไปถวายนะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับของมีคมนะครับไม่ว่าจะเป็น เหล็ก นะฮะเหล็กเช่นวัสดุก่อสร้างที่จะสร้างโบสถ์สร้างวัดหรือ เกี่ยวข้องกับมีดโกนหนวดอะไรประมาณนี้ราศีที่ห้าครับคือราศีพฤษภครับ ดาวการเงินของคนราศีพฤษภครับก็คือดาวพุธครับร่วมกับดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวตัวแทนลาภะ อยู่ในเรือนกัมมะคืองาน ช่วงนี้ครับงานจะปังคิวทองอีเวนต์ใหญ่ๆจะเข้ามาให้คนราศีพฤษภครับเรียกได้ว่าโกยทรัพย์รับโชคเลย <laughs> เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนราศีพฤษภโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของการทำมาหากิน และเน้นในเรื่องของโชคลาภครับไปดูครับสถานที่ทำงานนะถนนหรือที่ตั้ง นะครับหรือเลขที่ล็อกนะครับที่คุณทำงานอยู่ นะครับผมหรือ ออฟฟิศนะครับถ้าใครมีออฟฟิศอยู่บนตึก ก็ดูว่าชั้นไหน นะจ๊ะหรือดูอีกทีคือบัตรประจำตัวพนักงานนี่แหละครับจะทำให้คุณมีโชคแม้แต่เบอร์โทรศัพท์ของสำนักงานหรือบริษัทของคุณเลขท้ายสามตัวก็จะทำให้คุณเกิดโชคลาภได้ นะอาจจะไปทำบุญนะเกี่ยวข้องกับเรื่องสื่อสาร อุปกรณ์การเรียนหนังสือสวดมนต์ นะครับเพื่อเสริมความเฮงเรื่องของโชคลาภในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับราศีสุดท้ายครับคือราศีมิถุนนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุนครับดาวตัวแทนโชคลาภครับก็คือดาวพระอังคารครับสถิตโคจรในขณะนี้นะฮะอยู่ในเรือนมรณะครับ นะครับได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานมหาอุดแปลว่ามากสูงส่งนะครับดาวอังคารครับอยู่เรือนมรณะนะครับถ้าแปลตรงไปตรงมาคุณจะมีโชคลาภจากมรดกโชคลาภจากความเป็นความตายการเจ็บป่วย อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะ ดวงของคุณนะจะมีลุ้นในเรื่องของลาภที่จะเกิดขึ้นในโอกาส วันที่สิบหกนี้ นะครับมรณะนี่ก็ที่บอกนะนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับคนเจ็บป่วยช่วงนี้ครับถ้าใครไปได้คุกคีนะสถานที่โรงพยาบาลนะหรือไปเยี่ยมคนไข้ก็ลองดูนะฮะ เลขที่หรือห้องของเขานะฮะเขาอยู่ห้องไหนก็ตรงนั้นก็สามารถที่จะ ทำให้คุณมีโชคได้หรือคุณไปงาน ศพนะครับลองก็ไปลองดูอายุ นะฮะหรือพศเกิดของเขานะครับในเรื่องของโชคลาภนะหรือสถานการณ์ช่วงนี้ครับมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายอะไรก็ตามก็ลองเอาตรงนี้แหละเกี่ยวข้องกับอายุวันเดือนปีเกิด นะครับ มาคำนวณแล้วก็ลองหาดูเพราะว่าดวงชะตาของคุณ ในจังหวะนี้มีโอกาสที่จะ มี เรื่องของโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับผมถือได้ว่าเป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์ที่ดีเลยในเรื่องของรายได้ นะฮะหาโอกาสครับไปทำบุญเกี่ยวข้องกับ มรณะคือความเจ็บป่วยใช่ป่ะก็ทำบุญเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนะเช่นทำบุญลงศพนะครับบริจาคผ้าขาวห่อศพทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์หรือใครที่เจ็บป่วยนะครับตรงนี้ก็ได้ได้เป็นการเสริมดวงให้คนราศีมิถุนนะได้ได้เกิดโชคได้เกิดลาภในโอกาสที่ดีในช่วงนี้นะครับ เอาละครับก็ครบแล้วนะฮะกับคำทำนายการพยากรณ์ นะครับ ในเรื่องของโชคลาภ ในเดือนมีนาคมโดยเฉพาะเน้นวันที่สิบหกนะเออขอให้ทุกคนครับ โชคดีมีชัยนะฮะ <laughs> แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ